สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่นาตีนบ้านบ้านเทพคีรีพามาเพิงเพิ่นเฮ็ด อ่า พื้นโรงอบพลังแสงอาทิตย์เนาะ อ่า เป็นโครงการดีๆจากมหาลัยราชภัฏอุดรธานี ตอนนี้ อ่า เพิ่นก็ได้ส่ง อ่า ทีมช่างจากหนองวัวซอมาเนาะค่ะ อ่า เป็นการเตรียม อ่า พื้นแพลตฟอร์มของโรงอบเนาะค่ะ อ่า นายช่างเพิ่นก็ได้อธิบายว่าขั้นตอนนี้จะต้องโรยผงสีดำ สำหรับ อ่า เวลา อ่า พื้นแห้งเรียบร้อยแล้ว หรือว่าได้ติดตั้งโรงเรือนแล้ว จะเฮ็ดให้เก็บความร้อนได้ดีเนาะ อ่า เดี๋ยวจั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็ มาติดตามการ อ่า ก่อสร้างหรือว่า เอ่อ ความก้าวหน้าของโครงการไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า โครงการดีๆที่ไทบ้านเราได้รับจาก อ่า โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัย อ่า ของกลุ่มตำบลเทพคีรีเนาะค่ะ อ่า นายช่างเพิ่นก็ได้อธิบายว่า อ่า ทีมช่างเพิ่น ได้เฮ็ดงานกับราชภัฏ เอ่อ มหาลัยราชภัฏอุดรธานี สำหรับจะไปก่อสร้าง อ่า ให้ อ่า โครงการต่างๆเนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจ อ่า ก็เข้ามาเบิ่งได้อยู่ที่บ้านเทพคีรีเนาะค่ะ ทางไปบ้านสำหาบเนาะ แค่ออกมาจากตีนบ้านเห็น อ่า แท่งน้ำพลังแสงอาทิตย์นี่ก็ อ่า ก็จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งของโครงการเนาะ เพิ่นให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมา อ่า แสวงหาความรู้หรือว่าอยากจะมาร่วม อ่า โครงการก็ อ่า เดินทางเข้ามาติดต่อได้เนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เลาะอ้อมแอ้มบ้านเรา ก็ขอบคุณหลายๆที่ อ่า ติดตามรับชมคลิปของพี่ปราณมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พ้อกันกับพี่ปราณได้อีกในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ